วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมา วางพานพุ่มถวายราชสักการะ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติ ประจำปี 2567 ค่ะ ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมา คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก ทางด้านนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่ม ถวายราชสักการะ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติประจำปี 2567 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นิสากร วิบูลชัย ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมา นำคณาจารย์ พยาบาล นักศึกษา พยาบาลศาสตร์บัณฑิตทุกชั้นปี และบุคลากรสายสนับสนุน ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงมีต่อวิชาชีพพยาบาล และการสาธารณสุขของประเทศไทย รวมทั้งเพื่อให้ผู้ประกอบการวิชาชีพการพยาบาล ได้ตระหนักในหน้าที่การงานตามพระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงปฏิบัติเสมอมา เป็นการเดินตามรอยพระบาทในการส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพดี และเป็นศูนย์รวมความรักความสามัคคีของวิชาชีพการพยาบาลทั่วประเทศ ซึ่งในโอกาสนี้วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี นครราชสีมา ได้ดำเนินการคัดเลือกเพื่อมอบเกียรติบัตรให้กับพยาบาลพี่เลี้ยง ที่เป็นผู้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เสียสละในการถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษาพยาบาลอย่างต่อเนื่อง และพยาบาลที่ทุ่มเทมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อพัฒนางานพยาบาลอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานอย่างทุ่มเทในวิชาชีพพยาบาลค่ะ